เยาวชนโครงการหลวงแม่โถโครงการเลี้ยงหมูหลุม ตามพวกเรามาเลยนะครับ ประวัติความเป็นมาของโครงการ ซึ่งในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงมีความต้องการหมูเป็นจำนวนมาก เพื่อจะนำไปใช้ประกอบในพิธีกรรมต่างๆ เช่นเลี้ยงผี เลี้ยงเจ้าที่งานแต่งเป็นต้น แต่ด้วยมีหมูจำนวนไม่เพียงพอ จึงต้องไปหาในหมู่บ้านอื่นที่ไกลออกไป และเกษตรกรผู้ปลูกผักในโรงเรือนมีความต้องการหมูมูลสุกรเป็นจำนวนมาก เพื่อใส่ลงไปในแปลงผัก ดังนั้นกลุ่มของพวกเรา จึงทำโครงการนี้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นและสร้างรายได้ภายในกลุ่ม ถึงแล้วครับ ศูนย์การเรียนรู้โครงการหลวงแม่โถบ้านแม่อมลอง ถึงคอกหมูหลุมแล้วนะครับทุกคน วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนหมู สอง เพื่อสร้างอาชีพ สาม เพื่อสร้างรายได้ รายได้จากการขายลูกสุกร กับรายได้การขายมูลสุกร การให้อาหาร หนึ่ง อาหารสำเร็จรูป สอง แกลบละเอียด สาม เศษผักจากการหมัก โดยเราจะนำส่วนผสมทั้งสามเทลงไปในถัง ไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูป เศษผักจากการหมัก และก็แกลบละเอียด จากนั้นเราก็นำไปเติมน้ำแล้วคนให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้ว จากนั้นก็นำไปให้หมูหลุม โดยเราจะทำความสะอาดถาดอาหารหมูก่อนให้อาหารหมูเสมอ ลูบๆคลำๆหมูหน่อยเพื่อให้หมูเชื่อง โครงการนี้จะทำให้เยาวชนเข้าถึงเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจเกิดจากการจำหน่ายลูกสุกรกับมูลสุกร สังคมเกิดจากการที่เยาวชนได้รวมกลุ่มกัน และในด้านสิ่งแวดล้อมจะเป็นการลดต้นทุนปุ๋ยเคมีในแปลงผัก แล้วก็การนำเศษผักที่เหลือใช้มาแปรรูปเป็นอาหารสุกร เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน แกลบหยาบจากมูลสุกรสำหรับใส่ลงไปในแปลงผัก โดยเยาวชนจะช่วยกันเก็บเกี่ยวผัก แล้วนำเศษผักที่เหลือนำมาหมักเป็นอาหารหมู เพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงหมู และรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ในคอกหมูจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยครับ ลูกหมูพร้อมจำหน่ายแล้วครับ เยาวชนโครงการหลวงแม่โถขอขอบคุณครับ